สวัสดีวัยรุ่นมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะครับแหมช่วงนี้มีเรื่องเยอะหน่อยนะ <laughs> คือว่าผมไปได้ยินประโยคนึงมาเว้ยน่าจะมาจาก YouTube สักช่องนึงนี่แหละว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุดพอผมได้ยินนี่ก็เฮ้ยจริงเหรอวะเราสามารถรู้ตัวตนของเราได้จากคนที่เราอยู่ด้วยแค่ห้าคนจริงๆหรอโอ้ถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็คงจะดีใช่ไหมเอาจริงๆนะครับเท่าที่ผมเติบโตมาเนี่ยนะผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะแม้แต่เพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ตามอ่ะแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันใช่ปะล่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับมนุษย์ทุกคนมันยูนิคกันเนาะเราอาจจะอยู่กลุ่มเพื่อนที่เรียนเก่งจัดๆใช่ไหมแล้วเราจะเรียนเก่งด้วยไหมเอออันนี้จริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ฉุดค่าเฉลี่ยของเพื่อนๆในกลุ่มลงมา <laughs> แต่ว่าเราก็เคยได้ยินใช่ไหมสุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอะไรแบบนี้เก่ามากๆเลยใช่ไหมครับสามก๊กขงเบ้งหนังจีนเนี่ยใช้สุภาษิตแบบนี้เยอะเนาะมันก็เหมือนจะสอดคล้องกับไอเดียไอ้คุณคือค่าเฉลี่ยนี่แหละใช่ไหมเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ด้วยบ่อยๆจริงไหมถ้าเพื่อนเราตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานเรามีแนวโน้มที่จะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานจริงไหมถ้าเพื่อนเราขี้เกียจเรามีแนวโน้มที่จะขี้เกียจมากขึ้นด้วยใช่ไหมเพราะเราคือค่าเฉลี่ยจริงไหมนะ ด้วยความที่ผมสงสัยนะครับผมก็ไปค้นดูว่าไอ้ประโยคนี้เนี่ยใครเป็นคนพูดวะแล้วเขาพูดยังไงพูดเพื่ออะไรพูดในบริบทไหนกันแน่สรุปหาข้อมูลมาได้ก็คือคุณ Jim Rohn นะครับเป็นนักธุรกิจเนาะนักพูดให้แรงบันดาลใจอ่าเอาแล้วมาแล้วไลฟ์โค้ชนะครับคือเขาจะพูดเพื่อให้แรงบันดาลใจกับนักขายหรือว่าคนแสวงหาความสำเร็จอะไรเงี้ยประมาณว่าคุณคบกับใครคุณก็เป็นคนประมาณนั้นแหละถ้าคุณอยากจะรวยก็ต้องคบกับคนที่รวยๆด้วยกันคุณถึงจะรวยขึ้นมาได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าทฤษฎีนี้จริงเนี่ยแสดงว่าในสังคมคนรวยก็จะรวยขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมอืมเออว่ะมันอาจจะใช่ก็ได้นะครับคนที่มั่งคั่งเนี่ยเวลาเขาคิดเขาคุยกันเนี่ยก็มักจะพูดแต่เรื่องที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งใช่ไหมช่องทางการหารายได้วิธีการทำกำไรหรือพวกเศรษฐกิจโลกข่าวต่างประเทศอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคิดดูดีๆในทางกลับกันนะถ้าคนรวยเขาไม่คุยเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้แบ่งปันเรื่องพวกนี้กันและกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะคุยกันแต่เรื่องเลวทรามก็ได้ใช่ป่ะหรือว่าคุยกันแต่เรื่องคดโกงก็ได้เขาอาจจะไม่ได้รวยขึ้นอย่างเดียวเขาอาจจะเลวขึ้นด้วยก็ได้ใช่ไหมครับเออหรือในกรณีที่คนดีๆหนึ่งคนไปอยู่ร่วมกับคนเลวห้าคนคนดีๆคนนั้นเนี่ยก็เลวไปด้วยใช่หรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นค่าเฉลี่ยของคนเลวห้าคนนี้ด้วยใช่ไหมเออจริงไหมนะอ้าวคิดกันหน่อยสิ <laughs> คือไม่ว่าเราจะคิดยังไงนะครับผมแต่ผมเชื่อแบบนี้นะถ้าคนดีไปอยู่ในฝูงคนเลวเขาจะทำให้คนเลวกลับใจแล้วเป็นคนดีได้เว้ยเอ้ยเป็นไงฮีโร่กันไปเลยนะครับทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือผมเข้าใจว่าที่คุณ Jim Rohn พูดมาเนี่ยเหมือนจะใช้บิวใช่ไหมใช้ปลุกความทะเยอทะยานของผู้ฟังอะนะซึ่งมันก็อาจจะจริงในหลายๆครั้งนะครับยิ่งถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเลือกได้เราเลือกคบคนที่ทำให้เราดีขึ้นได้เนี่ยมันก็ดีมันก็มันก็ได้แหละใช่ไหมแต่ผมคิดว่าเราหลายๆคนเนี่ยไม่ได้สามารถเลือกคบหาสมาคมกับคนอื่นได้ง่ายขนาดนั้นเราลองนึกดูดิว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในชนชั้นทางสังคมที่แตกต่างกันมากๆอ่ะเอ้าลองยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดว่ามหาเศรษฐีจะเดินลงมากินข้าวกับคนขับรถเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่คนขับรถอยู่ดีจะไปขอกินข้าวร่วมโต๊ะกับมหาเศรษฐีเงี้ยมันทำได้หรือเปล่าเออใช่ไหมมันก็จะดูแบบเลิกลักงงๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วยิ่งการเลิกคบคนที่เราสนิทด้วยแล้วเนี่ยยิ่งยากกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับทั้งๆที่เรารู้ว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราลดคุณภาพอะไรบางอย่างของเราลงก็ได้เนาะเขาอาจจะชักชวนเราไปในทางที่ไม่ดีก็ได้แต่มันก็เลิกคบด้วยยากจริงๆใช่ไหมครับยิ่งในสังคมตะวันออกหรือว่าสังคมเอเชียเนี่ยนะเรามีความสัมพันธ์ความผูกพันในสังคมที่แตกต่างกับรูปแบบของตะวันตกอย่างชัดเจนนะครับความเป็นครอบครัวของเราเนี่ยเข้มข้นเนาะประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการรวมญาติเนี่ยเรามีเยอะแยะสงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีนอะไรพวกนี้อีกเต็มไปหมดใช่ไหมแล้วญาติต่างๆเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเราจะอยากคบด้วยหรือไม่เขาก็เป็นญาติเราอยู่ดีใช่ไหมครับแต่อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อยถ้าเราไม่ได้สนิทนะใช่ปะจริงๆคนใกล้ตัวเราเนี่ยอาจจะมีทีเด็ดอยู่ก็ได้ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่รู้เท่านั้นเองโดยเฉพาะพ่อแม่เราเนี่ยแหละเขาเลี้ยงเรามาจนโตได้เนี่ยก็น่าจะมีทีเด็ดเหมือนกันใช่ปะครับเราก็ไปเป็นค่าเฉลี่ยของเขาได้เหมือนกันถ้าเราคุยกับเขาแลกเปลี่ยนกับเขาเยอะๆเนาะแล้วคนที่เหมือนจะมีอิทธิพลกับเราสุดๆเลยคือเพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนนี่แหละตัวดีเลยตอนแรกๆที่เราเข้าสังคมใหม่เนี่ยอย่างเช่นว่าเข้าปีหนึ่งหรือว่าเข้าออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะงงๆใช่ไหมไม่รู้จักใครไม่มีใครมาคุยด้วยหรือว่านั่งไม่รู้จะนั่งใกล้ใครดีอะไรเงี้ยหรือจับพลัดจับผลูเราอยู่ใกล้ใครมีใครมาคุยกับเราเราก็คุยกับคนนั้นแหละเราก็ไม่ได้เลือกอะไรนักหนาใช่ไหมแล้วก็เป็นเพื่อนกับคนนั้นไปอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีช่วงที่เรียกว่าช่วงทำความรู้จักรวมตัวจับกลุ่มก้อนทางสังคมเล็กๆของเพื่อนขึ้นมาอะไรเงี้ยพอนานขึ้นหน่อยเวลาพบเจอเหตุการณ์ต่างๆด้วยกันประสบปัญหาบ้างผิดใจบ้างมีความสุขบ้างสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคมมันจะเริ่มเขย่าใช่ไหมครับการเกาะกลุ่มเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนเกิดการย้ายกลุ่มบ้างเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะเอาจริงๆเรื่องนี้ผมเคยถามหมอจิตแพทย์นะครับเขาบอกว่าคนที่นิสัยใกล้ๆกันหรือคนที่เป็นประเภทเดียวกันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจับกลุ่มกันเสมอโดยเฉพาะคนที่เป็นซึมเศร้าเนาะมักจะจับกลุ่มกับคนที่เป็นซึมเศร้าด้วยกันอ่า อันนี้จริงไหมนะ เพราะงั้นไอ้ค่าเฉลี่ยความเป็นตัวเรานะครับ มันเปลี่ยนได้เนาะ เปลี่ยนตามสังคมที่เราอยู่อะไรแบบเนี้ย เอาจริงๆเราก็เลือกคบค้ากับคนที่สนิทใจ แล้วความสัมพันธ์เราเนี่ยมันจะเหมือน layer ที่มีความซับซ้อนน่ะ เรามีเพื่อนสนิทที่แบบตัวติดกันเลย ไปไหนไปกันด้วยตลอด แล้วเราก็จะมีเพื่อนในรุ่น คนที่เราทำงานกลุ่มด้วยกันได้ใช่ไหม เราก็จะมีเพื่อนในรุ่นที่เป็นเพื่อนห่างๆคุยได้ แต่อาจจะไม่ค่อยได้สัมพันธ์กันเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะมี layer ที่มีความซับซ้อนเกิดขึ้นในสังคมที่เราอยู่เงี้ยนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนเนี่ยมีผลกับเรามากนะ ในทางกลับกันเราก็มีผลต่อเพื่อนเช่นกันใช่ไหม เผลอๆเนี่ยเราอาจจะมีผลต่อเพื่อนมากกว่าที่เราจะรู้สึกด้วยซ้ำ เออ แล้วพวกเราเนี่ยมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างลองพิมพ์กันมาหน่อยสิว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆ จริงหรือไม่ คือด้วยความที่ผมก็สงสัยนะครับ ผมก็ไปหามาเพิ่มเนาะ มันมีข้อมูลหรือว่ามีงานวิจัยอะไรที่มันสนับสนุนในเรื่องแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนฟังแว็บแรกเนี่ยมันดูน่าสนใจนะ มันดูสมเหตุสมผลด้วยนะ ก็ถือว่าคุณ Jim Rohn เนี่ยพูดโน้มน้าวได้เก่งจริงๆนะครับ พอผมไปหาอ่านเพิ่มเนาะ มันก็มีทฤษฎีหรืองานวิจัยที่ทั้งสนับสนุนแล้วก็โต้แย้งเนาะ ตอนอ่านเพิ่มเนี่ยสนุกกว่าอ่านตอนของ Jim Rohn อีกนะ <laughs> มันมีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า Social Learning Theory เขาบอกว่าเราเนี่ยเรียนรู้จากการสังเกตคนอื่นๆ แทนการที่เราจะต้องลงมือด้วยตัวเอง ดูคนอื่นเขาก่อน เหมือนเด็กเกาะเบาะอ่ะ พอเรารู้แล้วแบบไหนดีไม่ดีเราก็ลอกเขามาใช้อะไรแบบนี้ เหมือนทำ case study เหมือนกันนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นที่มาของคำว่าเทรนด์ก็ได้ใช่ไหมครับ เราลอกเลียนต้นแบบ เราเห็นต้นแบบบางอย่างแล้วมันเจ๋งมันใช่มันโดนเนี่ยเราก็ลอกเลียนเขามา สังคมเขาชอบกันเนี่ยเราก็ชอบด้วย สังคมเขาฮิตกันเราก็เอาด้วย ของมันต้องมีอะไรแบบนี้ อีกทฤษฎีหนึ่งคือ social contagion theory เนาะ คือการแพร่กระจายทางสังคมนะครับ อารมณ์ประมาณว่าแบบคนนี้รู้สึกแบบนี้มันทำให้อีกคนนึงรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เผลอๆมันทำให้เพื่อนของเพื่อนคิดไปในทางเดียวกันได้ด้วยอะไรแบบนี้ มันเป็นการแพร่กระจายทางสังคมอ่ะ ซึ่งไอสิ่งที่แพร่กระจายเนี่ยมันได้ทั้งอารมณ์พฤติกรรมความคิดค่านิยมต่างๆ มันแพร่กระจายได้หลายระดับด้วยนะ ไม่ใช่แค่จากเราไปหาเพื่อนสองคนเท่านั้น มันเป็นการแพร่กระจายไปถึงเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงก็ได้ ซึ่งทฤษฎีเนี้ยผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้อ่านลึกถึงขั้นว่ามันพิสูจน์กันยังไงอะนะ แต่มันก็ดูน่าสนใจดีเนาะ ยิ่งสมัยนี้มันมีโซเชียลมีเดีย การแพร่กระจายมันเลยเป็นวงกว้างไกลมากขึ้นไปอีกนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเห็นโพสต์ที่เพื่อนของเราแชร์มาจากใครก็ไม่รู้ เราดูแล้วเราก็ชอบเราอ่านจนจบเลยใช่ไหมไอ้โพสต์นั้นเนี่ยจากใครก็ไม่รู้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อเราไปแล้วใช่ไหมครับ เราแทบจะไม่ได้เลือกด้วยซ้ำว่าเราอยากจะอยากจะได้ข้อมูลเหล่านั้นหรือเปล่า เราไม่ได้ไปค้นหามันด้วย มันเด้งมาในฟีดอะไรแบบเนี้ย รู้ตัวอีกทีก็อ่านจนจบไปแล้วเนาะ <laughs> อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ The Pygmalion Effect ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะมันจะเป็นทฤษฎีประมาณว่าเป็นจิตวิทยาที่เกิดจากความคาดหวังหรือการปักใจเชื่ออย่างแรงกล้าว่ามันจะนำไปสู่ความเป็นจริง อย่างเช่นว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเราทำได้ผมเชื่อว่าเราทำได้แล้วเราก็จะทำได้ขึ้นมาถ้าเราเชื่อที่ผมพูดอะไรแบบเนี้ยเออหัวหน้างานเห็นแววก็จะพูดโน้มน้าวให้พนักงานเก่งขึ้นแล้วพนักงานคนนั้นก็จะเก่งขึ้นจริงๆ <laughs> ฟังดูแปลกๆดูไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไปได้ใช่ป่ะแต่เชื่อหรือไม่ว่ามันมีการพิสูจน์มามากพอสมควรนะว่าความคาดหวังที่ถูกใส่เข้ามาหาตัวเราอย่างแรงกล้าเนี่ยมันทำให้เราเป็นอย่างนั้นจริงๆเออแล้วเทคนิคพวกนี้ถูกเอาไปใช้ในการบริหารงานขององค์กรใหญ่ๆด้วยนะเดี๋ยวผมว่าผมต้องลองใส่ความเชื่อมั่นสูงๆหน่อยให้นักศึกษาอย่างแรงกล้าบ้างแล้วนักศึกษาจะได้ทำงานเจ๋งๆ <laughs> น่าจะได้นะน่าจะได้นะเดี๋ยวลองดูดีกว่าแล้ว มันก็จะมีทฤษฎีที่โต้แย้งกับคำพูดของคุณ Jim Rohn เนี่ยเหมือนกันนะเช่นว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าจะใช้แค่ห้าคนเป็นค่าเฉลี่ยได้นักจิตวิทยาบางคนเนี่ยบอกว่าตัวตนของเราเนี่ยถูกกำหนดโดยระบบเครือข่ายหรือว่า network ของความสัมพันธ์ต่างๆมันมากกว่าแค่คนจำนวนหนึ่งเท่านั้นหรือบางครั้งบางทีเนี่ยคนบางคนอาจมีอิทธิพลต่อเรามากๆเราอาจจะเจอเขาแค่ปีละครั้งหรือว่าเราอาจจะไม่เคยเจอเขาตัวเป็นๆเลยแต่เขาทำให้เราเชื่อได้เขาทำให้เราคลิกอะไรบางอย่างจนเราเราเชื่อเรามีอารมณ์คล้อยตามเขาไปหรือว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามเขาอะไรแบบเนี้ยเออมันไม่ต้องบ่อยอ่ะมีคนบางคนเข้ามาทีเดียวแล้วเราจดจำเขาได้ทั้งชีวิตอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมผมเชื่อว่าวัยรุ่นในช่องผมเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับกับนายอาร์มหรือว่าเฮียวิทย์กันบ้างแหละใช่ไหมคนเหล่านี้น่าจะส่งอิทธิพลต่อตัวตนของแฟนๆเหล่านั้นไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่ได้เคยเจอหรือว่าไม่ได้เคยมีปฏิสัมพันธ์กับอินฟลูเหล่านี้เลยเนาะเออแต่ว่าไอการดูวิดีโอฟังพอดแคสต์หรือว่าอ่านหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยนับเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่านะเอ้ยไม่รู้แฮะที่แน่ๆคือไม่ใช่แค่ห้าคนแน่ๆแหละครับที่มีผลต่อความเป็นตัวเราอะเนาะ แล้วถ้าเรามุ่งเป้าไปที่คนที่จะคบค้าด้วยมากเกินไปเนี่ยเราอยากจะคบคนแบบนี้มากเกินไปเนี่ยเราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ไม่น่าคบหานะครับคนอื่นๆเนี่ยจะมองเห็นว่าเราเนี่ยมองแต่ผลประโยชน์เนาะซึ่งมันก็ไม่น่ารักเอาซะเลยใช่ไหมมันไม่ไม่ happy friendly เลยอะและถ้าเราเลือกคบคนมากจนเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพลาดความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ใช่ไหมพลาดเพื่อนที่แท้จริงไปก็ได้ใช่ไหมล่ะเราไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็นกัลยาณมิตรของเราจริงๆอ่ะไม่ใช่คนที่เข้ามาหาผลประโยชน์เราเท่านั้นอะไรแบบนี้ตอนเป็นเด็กเนี่ยเพื่อนที่จริงใจอ่ะเหมือนจะหาง่ายนะครับแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยที่จริงใจเนี่ยจะหายากขึ้นเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคุยกันแต่เรื่องงานใช่ไหมเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆมันมีทฤษฎีอื่นๆอีกนะที่น่าสนใจอ่ะเช่นว่าเราเป็นปลาใหญ่ในบ่อน้ำน้อยๆหรือสุภาษิตไทยก็กบในกะลา หมายความว่าพอเรารู้ตัวว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนใช่ไหมแล้วเราแบบเหมือนกับฝึกฝนตัวเองได้เหนือกว่าค่าเฉลี่ยแล้วอะเราก็จะมีความมั่นใจสูงปี๊ดขึ้นมาถูกไหมครับเหมือนเราเป็นคนตัวใหญ่ในที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงเกินพอเจอของจริงโลกจริงขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ความมั่นใจมันลดลงแบบกระทันหันแบบวูบอะไรเงี้ยอาจจะถึงขั้นทำให้หนีหรือว่าเลิกไปเลยก็เป็นได้ใช่ไหมครับอีกทั้งมันยังมีทฤษฎีที่ยังบ่งบอกว่าการที่เราคบคนหลากหลายเนี่ยสามารถส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้ด้วยเหมือนเราได้เรียนรู้จากหลากหลายบทบาทหลากหลายสังคมทำให้เรามีภูมิต้านทานที่หลากหลายสถานการณ์อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะข้อมูลทฤษฎีที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เยอะแยะหลากหลายใช่ปะแต่ผมก็ไม่ได้อยากให้พวกเราไปโฟกัสกับคนที่จะคบมันนะครับผมอยากให้พวกเราโฟกัสกับตัวเองมากกว่าเนาะให้เราคิดแบบว่าไอ้ถ้าคนที่เราอยู่ด้วยเราคุยด้วยเล่นด้วยบ่อยๆเนี่ยมันเป็นคนที่แบบยังไม่พอใจเราไม่พัฒนาไปในทางที่ดีเลยแบบนี้ให้คิดซะว่าเราเนี่ยแหละจะเป็นคนเปลี่ยนเพื่อนๆหรือว่าคนรอบๆของเราเองคือการที่เราจะคาดหวังพึ่งพาแต่คนอื่นเนี่ยเพื่อให้ตนเองดีขึ้นเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะมันผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อ่ะมันค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับเราอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆแต่คนที่อยู่กับเราก็เป็นค่าเฉลี่ยเดียวกับเราเหมือนกันใช่ไหมวิธีคิดของผมก็คือว่าเรารักษาความสัมพันธ์ที่ดีอันไว้เหอะแล้วก็เพิ่มค่าเฉลี่ยด้านอื่นๆเอาจากการพัฒนาตัวเองพัฒนาเพื่อนชวนกันทำสิ่งที่ดีสิ่งที่สร้างสรรค์เนี่ยผมว่าแม่งเจ๋งกว่าเยอะเลยเจ๋งกว่าเยอะๆเลยนะครับการที่เราเลือกคบคนมากเกินไปเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เห็นแก่ตัวระดับหนึ่งเนาะแบบว่าคนไหนไม่มีประโยชน์กับตัวเองก็ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยผมเคยเข้าอยู่ในวงที่มีคนประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะครับคำถามแรกที่เขาจะถามเนี่ยคือที่บ้านทำอะไรผมก็บอกว่าที่บ้านไม่ทำอะไรพ่อแม่ราชการแล้วเกษียณแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็จะไม่ค่อยคุยกับผมเท่าไหร่ <laughs> เหมือนกับเป็นการกินข้าวเพื่อหา connection มากกว่าอะไรอย่างงี้มั้งผมก็ไม่รู้เรื่องอ่ะผมก็ไปกินด้วยเฉยๆอะไรเงี้ยกะจะไปแบบไปชิลๆกินเบียร์อะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเนาะมันมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะนะซึ่งมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆก็พอเข้าใจได้นะคนเหล่านี้วิธีการหา connection เขาก็ประมาณนี้แหละกินข้าวอะไรเงี้ยเขาต้องการ connection ที่มีผลประโยชน์ต่อเขานะครับก็ก็อาจจะต้องจำเป็นมั้งทำมาหากินนะก็จะไปว่าคนอื่นนะครับอย่าไปว่าใครเวลาเราจะปรับจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยเริ่มที่ตัวเองเท่านั้นแหละดีที่สุดการที่เราไป blame คนอื่นหรือว่าไปแบบเป็นติคนอื่นเนี่ยนี่ก็เป็นคนที่นิสัยไม่น่ารักเหมือนกันเนาะอ่ะนั่นแหละครับเราคิดกับเรื่องนี้ยังไงว่าเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆจริงไหมก็ลองพิมพ์กันมาดูนะไม่ว่าเราจะเลือกสังคมที่ตัวเราอยู่ยังไงเนี่ยหรือว่าไม่ได้เลือกก็ตามกระแสมันพาไปก็แล้วยังไง ยังไงตัวตนของเราก็คือตัวตนของเรานะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าความคิดวิธีคิดความหวังความฝันของเรามันเจ๋งมันยอดเยี่ยมเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปอยู่สังคมไหนดีเลวยังไง คุณก็ยังเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอยู่ดีใช่ไหม ถ้าเราแกร่งมากพอที่จะ ถ้าเราแกร่งมากพอที่สิ่งแวดล้อมมันจะไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจของเราได้อะใครจะมาบอกเราว่าทำไปก็ไม่คุ้มทำไปทำไมวะ ไม่น่ารอดหรอกอะไรแบบเนี้ย เราไม่สน เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำจะดีเราก็ทำต่อไปนะครับ คือถ้าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอยู่อะเราคิดว่าดีว่าเจ๋งคิดว่าเยี่ยม ผมคิดว่าก็รับใช้ความคิดนั้นต่อเถอะ อย่าย่อท้อนะครับ อย่าไปหยองเว้ยวัยรุ่น วันนี้แค่นี้แหละ สวัสดี